ท่านมาชมธรรมชาติครับ แล้วก็ลมแรงด้วยครับวันนี้ครับ เนี่ยธรรมชาติครับ ชาติทุ่งนา ลมแรงมากครับวันนี้ครับ เย็นๆครับข้างนอกครับ กลางทุ่งนาเลยครับนี่ นี่ครับ นาครับ นี่ครับ ทึบๆเขียวๆทั้งนั้นเป็นสวนป่าครับ สวนป่าหลวงปู่เจียมอติสโยครับนั่นครับ โอ้ข้าวงอกครับข้าวที่ร่วงนั่นมันยังไม่ได้ไม่ใช่ข้าวหวานโอ้โห ร่วงขนาดนั้นเลยเหรอ ทางเข้าไปสวนป่าครับ จากด้านทิศเหนือครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับ ลมหวานกันแล้วครับ มีคนหวานกันแล้วแย่งรถกันแล้วครับตอนนี้ครับกำลังหว่านข้าวกันทั่วทิศทั่วแดนเลยครับ เนี่ยบรรยากาศทางเข้าครับเนี่ย เดินเข้าไปในสวนป่าครับ งามนะครับเนี่ยดูป่าครับ ธรรมชาติครับเสียงนกเสียงการ้องครับ ดอกไม้ด้วยครับในสวนป่าเนี่ย นี่ครับ ดอกไม้ต้นใหญ่ๆครับ สีเหลืองเข้มๆครับ นี่ครับ เขตสวนป่า หลวงปู่เจียมอติสโยครับมีเหล็ก กั้นเป็นประตูครับทีนี้พังไปแล้วครับแต่ก่อนต้องปิดไว้ครับเป็นต้นไม้เล็กๆครับทีนี้ต้นใหญ่เลยครับ30 ปีแล้วครับ เป็นป่าสมบูรณ์แล้วครับ ป่าสมบูรณ์ใช้ได้เลยครับ เข้ามาก็จะมีสระใหญ่อยู่สระหนึ่งเลยครับ จากฝั่งนู้นก็เช่นกันครับเข้ามาก็มีสระเลยครับ มีสระโลเลี้ยงต้นไม้ ต้นสักก็เริ่มออกใบแล้วครับนี่ สักสวยๆเลยครับ สระมีไตขึ้นมาอย่างสวยงามครับ สระน้ำกว้างขวางอยู่ด้านในครับ นี่ครับ ลึกเลยครับ ลงไปนี่ครับ 10 ล้อลงไปขุดเอาข้างล่างเลยครับ ลงขุดดินครับ ปีนั้นครับ มีแมคโครหลายคัน 10 ล้อหลายคันครับ ลงไปเอาดินจากข้างล่างครับ เอามาถมพื้นนาครับ ไปปลูกต้นไม้ครับ ก็เป็นที่ต่ำ เป็นที่นาครับ ต้องเอามาจากด้านล่างครับ นี่ครับ นี่ก็ทางเข้าไปทางโน้นครับ เข้าไปด้านในเลยครับ ตกมาอย่างนี้ครับ เขียวสมบูรณ์เลยครับ บรรยากาศร่มรื่นเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นดีจังเลยครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติครับ เขียวครับ เย็นดีครับ ในมันก็เป็นศาลาครับ ศาลาใหญ่ๆ เลยครับ ครับ ตรงไปก็จะออกไปด้านหลังนู่นเลยครับ ออกด้านหน้าครับ ด้านนู้นเป็นด้านหน้าครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังครับ เข้าจากด้านหลังครับ มาสระอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ความกว้างของสระครับ กว้างน่าดูแล้วครับ นี่ความทึบด้านในครับ ป่าครับ วัดป่าวัดอินทราสุการาม หลวงปู่เจียมอติสโย บ้านหนองจาวครับ โอ้ เย็นดีครับด้านในนี่ หลายๆ ปีไปก็ นี่ โอ้ ต้นไม้ครับ สวยงามเลยครับ ปาด เขียวชอุ่มเลยครับ หน้านี้ครับ นี่ครับ โอ้ ต้นตะเคียนครับนี่ โอ้ อยู่ไกลๆ นี่ครับ นี่ครับ ตะเคียน นี่ อนาคตก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนครับนี่ 100 ปีขึ้นไปครับ หลายต้นเลยครับนี่ นี่ก็ใช่ครับ ดูความสูงของเขาครับ เก่งครับ สู้เขาได้สบายมากเลยครับ นี่โดยเฉพาะต้นตัวนี้ครับ ตรงดิ่งมันเทียนเลยครับนี่ นะครับดูนิ่งๆเลยครับ นี่ครับ ดูความสูงของเขาครับเสมอร่วมนู่น สู้เขาได้สบายมากครับ ชนะแล้วครับนั่นนะ คนเขาแล้วเนี่ย เคียนแท้เลยครับ อนาคตเจ้าแม่แน่นอนครับนี่เจ้าแม่ตะเคียนทอง สูงมากครับ โอ้ โอ้ แค่ดูแค่นี้ครับนี่กายังมาทักทายเต็มไปหมดเลยครับนี่ดูแม่ตะเคียนเขามั่งนี่ เอ้ย อะไรเนี่ย จำไม่ได้บ่ ไม่ได้มานานครับ กาทักทายซะละ ออกประมาณนี้ก่อนครับ